มะม่วงที่ร้านมีขายตลอดทั้งปี ขายทั้งมะม่วงสุกมะม่วงดิบแล้วก็มีหลายสายพันธุ์พีคต่อหนึ่งวันเยอะนะ10 ตันขึ้นอะหลักแสนโดดเด่นก็มีเขียวเสวยแก้วขมิ้นมะม่วงเราใหญ่อยู่นะแล้วก็มีสินค้าตลอดไม่ยอมให้สินค้าขาดถ้าประจำก็จะเป็นของแถวสุพรรณคุณภาพรสชาติมันจะหวานมันขายดีอะขายดีตอนนี้ลูกค้าก็ตามรถเข็นตลาดนัดส่งใต้ด้วยทำมาประมาณ15 ปีแล้วนะพี่ก็ทำส่งเขาตลาดสี่มุมเมืองนี่เป็นสถานที่แรกที่ให้อาชีพถ้าใครอยากสร้างอาชีพในการค้าขายไม่ว่าผักหรือผลไม้ให้มาที่ตลาดสี่มุมเมืองได้เลย ก่อนก็ทำงานที่โรงงานที่นวนครพอดีว่าพี่สาวค้าขายก็เลยมาช่วยพี่สาว พี่สาวก็ขายผลไม้ตามฤดูกาลทุกชนิดอ่ะพอเราจับช่องทางได้เราก็มาทำของตัวเองมะม่วงนี้ตอนนั้นเป็นผลไม้ที่กำลังบูมอ่ะเพราะว่าแต่ละบ้านปลูกน้อยๆอ่ะแต่ตอนนี้เขามาทำเป็นไร่ที่แบบผลผลิตมันออกเยอะเขาก็เลยต้องการเหมือนกับพื้นตลาดว่ามะม่วงเป็นตัวชูโรงนะอะไรอย่างเงี้ยราคามะม่วงตอนนั้นก็ราคาสูงนะเพราะว่าผลผลิตมันออกน้อยมันไม่ล้นตลาดเหมือนทุกวันนี้บางพันก็ราคาเกือบโลละเป็นร้อยมีค่ะแรกที่เปิดร้านก็ขายไม่กี่ลังหรอก 3-4 อย่างประมาณ100 โลนี่ขายวันนึงก็เก่งแล้วนะมะม่วงที่ร้านมีขายตลอดทั้งปีค่ะขายทั้งมะม่วงสุกมะม่วงดิบแล้วก็มีหลายสายพันธุ์แก้วขมิ้นเขียวเสวยมะม่วงแรดปลาลั่นอาทูจีนหงน้ำมันห่อน้ำดอกไม้แล้วก็มหาชนก มะม่วงเรามีสินค้าตลอดไม่ยอมให้สินค้าขาดถ้าประจำก็จะเป็นของแถวสุพรรณแล้วก็จะมีแก้วขมิ้นเนี่ยจะนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านนะผลผลิตเขามีตลอดไงจากวันแรกพี่เริ่มขาย15 ปีพี่เริ่มทำก็ทำเยอะผลผลิตมันออกเยอะพี่พูดได้เลยนะว่าทำมะม่วงนี่ส่งใต้ยอดขายเปลี่ยนไปไหมก็ไปตามสถานการณ์ปัจจุบันขายดีอะขายดีพี่ต่อหนึ่งวันเยอะนะ10 ตันขึ้นอะหลักแสนค่ะรสชาติที่ตลาดนิยมเนาะต้องดูผิวออกเข้มๆหน่อยแล้วก็มันจะมีนวลขนาดลูกมีผลไหมมันจะเป็นอายุมากกว่าขนาดผลไม่เกี่ยวเปรี้ยวหวานมันรสชาติอร่อยแก้วขมิ้นต้องเลือกลูกที่แก่จัดนี่คือสีผิวอันนี้คือแก่จัดแก่จัดก็จะออกนวลนวลหน่อยสีข้างในมันก็จะต่างกันหน่อยอันนี้ก็เขียวเสวยมันจะมีกลิ่นของมันเองอะเลือกลูกผิวเข้มแล้วก็มีนวลออกลูกป่องๆพองๆอันนี้จะอ่อนกว่าอายุเขาจะอ่อนกว่าแล้วสีก็จะออกเงี้ยนี่สีเขาจะออกเข้มๆก็จะมันหวานอันนี้ก็จะอมเปรี้ยวหน่อยเปลือกก็จะต่างกันหน่อยผิวก็จะเข้มแล้วก็มีนวลอันนี้ก็จะอ่อนๆจะไม่ออกลายอ่ะ ตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยเป็นสถานที่แรกที่แบบให้อาชีพที่ตลาดแบบนี้มันไม่ค่อยมีและสี่มุมเมืองเนี่ยมันอยู่ชานเมืองไปมาสะดวกมีสินค้าครบวงจรเขาไม่ได้มีแค่มะม่วงเขามีผักมีอะไรทุกอย่างสะดวกสบายที่จอดรถกว้างขวางเปิดตลอด24 ชั่วโมงถ้าใครอยากสร้างอาชีพในการค้าขายไม่ว่าผักหรือผลไม้ให้มาที่ตลาดสี่มุมเมืองได้เลยตอนนี้ลูกค้าก็ตามรถเข็นตลาดนัดแล้วก็ส่งใต้ด้วยทำมาประมาณ15 ปีแล้วนะพี่ก็ทำส่งเขาเขาก็จะไปลงเหมือนเราอ่ะเขาก็มีแม่ค้ามาซื้อต่อไปขายตามอำเภอตามต่างจังหวัดถ้าอยากทำอาชีพค้าขายเกี่ยวกับมะม่วงมาหาพี่ที่ร้านได้ที่ร้านน้องน้อยตลาดสี่มุมเมืองให้คำปรึกษาได้เราบริการลูกค้าดีแนะนำได้แล้วเอาสินค้าที่มีคุณภาพลูกค้าต้องการได้ไซส์ขนาดนี้เราหาให้ลูกค้าได้อยากจะซื้อมะม่วงอ่ะถ้าอยากได้ราคาส่งต้องซื้อขั้นต่ำ10 โล แต่ถ้า 5 โลเป็นราคาขายปลีกใครสนใจที่จะค้าขายมะม่วงมาที่ร้านน้องน้อย ตลาดสี่มุมเมือง ซอย 5/12 เบอร์ 0818050631จ้ะที่ร้านเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ทุกวันเลยค่ะ ไม่มีวันหยุด